บนเวทีลูกหนังยุโรปที่เต็มไปด้วยดราม่าและความเร้าใจไม่ได้มีเพียงนักเตะและผู้จัดการทีมเท่านั้นที่เป็นจุดสนใจของแฟนบอลทั่วโลก แต่ยังมีหญิงสาวชาวแอลเบเนียวัย 30 ปี ผู้ที่ก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นของการถ่ายทอดสดอีวามูราติ พิธีกรสาวที่แฟนบอลต่างยกให้เธอนั้นเป็นหนึ่งในสีสันสำคัญของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025-2026 จากนางแบบสู่วงการทีวีมูราติเริ่มต้นเส้นทางการทำงานในวงการโทรทัศน์ตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีเท่านั้นผ่านรายการทางสถานีอิตาเลียนแอลเบเนีย พรสวรรค์ด้านภาษาอิตาลีที่เธอพูดได้อย่างคล่องแคล่วและความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมม้าลายยูเวนตุสเลยทำให้พูดคุยเรื่องฟุตบอลได้เต็มพลังและความอินตามจริง ก่อนที่เธอจะก้าวเข้าสู่สถานีโทรทัศน์ทริงทีวีในปี 2017 แล้วก็กลายเป็นกำลังหลักของการถ่ายทอดสดฟุตบอลยุโรปพิธีกรคู่ขนานตำนานลูกหนังซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมามูราติยืนอยู่ในตำแหน่งผู้ดำเนินรายการหลักของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทางทริงทีวีรวมกับกูรูแถวหน้าของแอลเบเนียรวมถึงลอลิกคานาอดีตกัปตันทีมชาติแอลเบเนียและอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกจากสโมสรซันเดอร์แลนด์ความมั่นใจบนหน้าจอรอยยิ้มที่สะกดทุกสายตาทำให้เธอไม่ใช่แค่ผู้ประกาศข่าวกีฬาแต่เธอเป็นตัวแทนความรู้สึกของแฟนบอลที่เชื่อมคนดูเข้ากับเกมในสนามความสามารถรอบด้านที่เกินคำว่าพิธีกร นอกจากบทบาทในสตูดิโอฟุตบอลแล้วมูราติยังเป็นพิธีกรในรายการ Sport Week และเคยยืนอยู่ในเวทีในการประกวด Finding Miss Universe Albania ซึ่งเฟ้นหาตัวแทนสาวงามสู่เวทีระดับโลก เธอก็สร้างผลงานการแสดงทั้งในภาพยนตร์และซีรีส์รวมถึงการถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดังๆอย่างยามาเมสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่กีฬาเพียงอย่างเดียว ขวัญใจแฟนบอลและไอคอนแห่งยุคนี้ซึ่งทุกครั้งที่มูราติปรากฏตัวบนหน้าจอถ่ายทอดสดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนบอลต่างรอคอยเพื่อสัมผัสบรรยากาศการเล่าเรื่องฟุตบอลที่เต็มไปด้วยพลังเสน่ห์และเข้าใจในเกม ปัจจุบันเธอมีคนติดตามในอินสตาแกรมกว่า 1,300,000 คน สะท้อนถึงความนิยมระดับนานาชาติ และเธอก็กลายเป็นหนึ่งในหญิงแกร่งแห่งวงการกีฬาที่ถูกพูดถึงมากในยุโรปในเวลานี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของเวทีนางแบบสู่พิธีกรกีฬาหรือแฟนบอลธรรมดาคนหนึ่ง สู่ผู้ดำเนินรายการหลักของศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องราวของอีวามูราติคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเสน่ห์ของฟุตบอลไม่ได้อยู่ในแค่สนาม แต่มันอยู่ในทุกสายตาและทุกเสียงเล่าที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมเสมอ